หมวดอาชีพ เริ่ม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใหม่ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง พร้อมไหม เริ่ม เริ่ม
พูดได้ใช่ไหม เวลาไปหาหมอผู้หญิง
พยาบาล ถูกต้อง เปลี่ยนเปลี่ยน ไม่เอาค่ะยังค่ะ ยังยังยัง อ้าว
ตรง
เอาใหม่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 เอา
เขาเห็นหมดแล้วอะ
เพราะแม่มันไม่เห็น แม่มันไม่เห็น ไป พยาบาลไปเลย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  เอาใหม่นะ
ขับรถขับรถของผู้โดยสาร
ยังไม่หมด
ขับรถไม่ได้ขับรถไม่ได้
ขับไม่ได้ ฟาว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 
อาชีพมึง
หมอดู พี่จิ ชาวสวน
สี่แยกสี่แยกสี่แยกไฟแดงครับ
ขายพวงมาลัย
เป็น
เด็กขายพวงมาลัย สี่ อะไรวะ
กุศลาธรรม เออยังยัง กุศลาธรรมา กุศลาธรรมา
ตำรวจ
นักเรียนเรียนกับ
คุณครู
ไม่ใช่นักเรียนมหาลัยเขาเรียก
อาจารย์ กะหรี่ ขายของเขาจะตั้ง เซลล์ ลุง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 อะไรอะ ลุงลุงลุงเป็นอะไร 6 คะแนน คะแนนเชิญอะไรอะ
ไม่เอา
เที่ยคือจะจบไปก่อนอาหาร พร้อม เริ่ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยังไม่เริ่มยังไม่จับเวลา เอามาแล้ว พร้อมยังพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว
ที่มึงชอบกินอาม่าอาม่า
สปาเกตตี้
โอ้โห ฝรั่งอะฝรั่งอะ
สเต็กสเต็ก
อาหารเช้าอาหารเช้า
อเมริกัน
คนเดียว
เบคอน
มัน
เย็นดิพี่ผ่านแล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้ผ่านคำศัพท์คำศัพท์เดิม
เอาเหรอ
เฮ้ยผ่านคำศัพท์ดิ
ต้องทายคำไม่ได้
เอาละเอา
ไม่ผ่าน
ผ่านประเทศอ่ะเออชื่อประเทศ
อ่ะผ่านไปผ่านไป
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละอเมริกา พ่อชะอมน้ำพริกกะปิ ส้มตำส้มตำไทยส้มตำปูปลาร้า ส้มตำไทยส้มตำเหนือ มึงปูปลาร้าปูปลาร้า เหลืองเหลืองเป็นน้ำบะหมี่เชียงใหม่เชียงใหม่ข้าวซอย ข้าวซอยไก่ข้าวซอย
ของไทยเลยอะของไทย ช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม
ฝรั่งรู้จักอ่ะแซ่บแซ่บ
ต้มยำกุ้ง
ประตูผีประตูผี
ผัดไทยผัดไทย
แล้วอะไรอีก
เย็นตาโฟอะไรวะหม้อหม้อต้มยำกุ้งผัดไทยสด
ถ้าผ่านอ่ะถ้าผ่านอ่ะก็คือผ่านไปเลยจะไม่วนจะไม่วนแต่ผ่านได้เหรอ
มันเปลี่ยนคำหรือเปลี่ยนคนพี่
ต้องเปลี่ยนคำเปลี่ยนคน
ต้องเป็นคำแล้วเปลี่ยน
โอเคโอเคหกหกหก
ไม่เป็นไร
ได้นับไปหกพร้อมแล้วผ่านแล้วผ่านเลยห้ามช่วยกัน
ทำไมไม่เลือกคนไทยดีๆวะ
ได้ที่หนึ่งมาแล้วนะจ๊ะปีที่แล้ว
พร้อมไหม พร้อมไอ้กวางอ่ะ
กวางเป็นคนไทยกวางเล่นด้วย นับอยู่
โอเคพร้อมเริ่ม
มามา มาเลย
พูดดิพูด
เลียวเลียว ลีโอช้าง
เฮ้ย
สิงสิง สิงโต
อีกอย่างอีกอย่าง สิงโตนะสิงโต
สิงเสือกระทิงแรดเสือสิงกระทิงแรด
เสือเสือมีอะไรนะ
เสือ
ท้องฟ้าท้องฟ้า
ข้ามไหมข้ามไหมข้ามไหม ข้าม ข้าม ยังไม่ได้
บนฟ้ามีอะไร บอกหมา
สุนัขป่า สุนัขในป่า
หมาป่า
สุนัขสุนัข
สุนัขจิ้งจอก
คอยาวคอยาว
ยีราฟ เป็นเพนกวินเป็นเพน เร็วเร็ว นก
นกอะไร
นกกระจอกนกแก้วนกแก้ว
อยู่ในน้ำตัวใหญ่ๆจมูกบาน
ฮิปโปโปเตมัส ลิง
เชียงใหม่
ตาดำ
มีแพนด้า
หมดเวลา หมดแล้ว
โกงเวลาหรือเปล่า
เอายัง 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 เอาแล้วนะ เริ่ม
อุ้ยขนมฝรั่งเศสที่เป็นวงวงวงกลมๆหลายๆสีขนมฝรั่งเศส ที่มันเป็นวง
มองกลม มองกัน
ได้แล้ว
ข้ามกับไป
มาลองมา มาลอง
นักมวยที่ชกกับพม่านาย
ต้ม
ที่ ขนมไทยที่ห่อใบตองเขียวๆมีไม้กัด
ขนม
ที่มีหน้าเยอะๆใต้ตึก
ใต้ตึกมีขาย
มันเมาอยู่
เงินแล้วก็อะไร
ทอง ทองหยิบทองหยอด
โอ้โหอันนี้แหละ จีจ้อกิน กับตัน
โอเค
กับตันสควิต
ขนมปังฝรั่งเศส
กับตันสควิต
ขนมปังฝรั่งเศสเขาควายเขาควายเขาควาย
ห้อง
คิดเช่น
ไม่ใช่
ทำกับข้าวที่ไหนทำกับข้าวในอะไร
คิดเช่น คิดเช่น
ครัวซอง
เพลงคาราบาว ดังๆเนี่ย ตายตายตาย ตรงข้ามจมตรงข้ามจม
เพื่อนยาก
ตรงข้ามจม
ลูกกลมสีส้มโยนหัว ไปอุ้ยไม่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 เดินแล้ว เป็นลูกเหล็ก
ยืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้แหละ
มึงมัวแต่เก่ง สนุกเกอร์ สัตว์ควบ
ขี่ม้า
ไม่ ตู้กดเหรียญหยอดเหรียญ
ไม่
อย่ากระโดดเหี้ยนะน้ำหก
กระโดดสูง
อะไรเนี่ย
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
แบดมินตัน
เฮ้ยเขาได้เยอะว่ะ
มวยไทย มวยปั้ม เทควันโด
ไม่มันเก่งจังวะ
ปิงปอง
แหกขา แหกขาแหกขาตีลังกา
ข้าม
พร้อมปะ
พร้อมกันแหละ พร้อมนะ พร้อม เริ่ม โอ้โห passion fruit เหลืองๆมีเม็ดสีดำ
รถ
ที่แกมมาชอบกินที่แกมมาชอบกิน
ชอบกินอ่ะชอบกินอ่ะ
แกมมาชอบกินที่แกมมาชอบกิน
ตัวอะไร
สีเขียวเปรี้ยวๆมะม่วงกลมๆ
อ๋อ
สีม่วง
ทีม
กินกันทุกกลางวันเลย
ไม่ใช่
สีแดงสีแดง แกว่าชอบกินนะว่าชอบกินแกว่าชอบกินสีส้ม
ง่ายอ่ะ ง่ายอ่ะ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
สีเหลืองสีเหลือง
มีตาเยอะๆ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 ลูกเล็กๆ